พร้อมปะ
พร้อมค่ะอุ้ยพร้อมมากเลยอ่ะ
จริงๆอุ้ยหอมจริง
หอมมากเลย
ก่อนลาก่อนลา
ยาหวิว
ไอ้ไปตั้งตัวกันเลยไอ้ไปตั้งตัวกันเลย
โอเคค่ะ
คือปะ
ๆนี่มายังไงนี่
อุ้ย
มายังไงนี่
มันปะ
โอ้บังเอิญมาเจอกันเหรอ
ไม่ได้บังเอิญตั้งใจมา
อ๋อตั้งใจมา
มันบอลเล่นเต้นมันปะ
มวนค่ะ
ซ้อมอีกทียังไป
ไม่ค่ะเลิกแล้ว
กลับที่บ้าน
ไปกี่โมงเนี่ยไลฟ์สด
ก็กินข้าวไหนจะกินส้มตำข้างล่างหรือจะไง
น้องข้างล่าง
อ่ะจะได้จบ
น้ำหุ้งมาล่ะ
นี่
หนูกินแล้ว นี่หนูไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
ลองถอดแว่นออกดู
ถอดแมสเลย
ผมมันฟู
เนี่ยเป็นไร
ว่าเป็นยังดอกลูกเอา
สุดยอด
อะไรนะ
ของไอ้มันสุดยอด
หน้าเบี้ยวคือบกม่วงเนี่ย
บอมเบี้ยว ทีนี้ไม่ให้เบี้ยวแน่